ธนวรรณอเนกวรพงศ์นะคะ จากผู้ช่วยทันตแพทย์ ก้าวเข้าสู่เป็นเซลล์ขายเครื่องมือทันตกรรม ในวันนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้รู้จักอาจารย์ชาญ เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะมีชีวิตในการอยู่อย่างไร การขายมันมีจุดปัญหา มันต้องทุกข์ทรมานหลายอย่าง ตั้งแต่การเดินทางแล้วก็ต้องต่อสู้กับตัวเองนะคะ วันนั้นนะคะเราได้เรียนหลักสูตรของอาจารย์ชาญนะคะ แล้วก็นำมาพัฒนาฝึกฝนนะคะ เราไม่เคยหยุดเรียนรู้จากอาจารย์เลย เมื่อไหร่ที่เราท้อแท้หมดหวังนะคะ เรากลับมาหาอาจารย์ทำให้เราก้าวขึ้นมา มีจุดตัดสินใจ ก้าวเป็นเจ้าของธุรกิจในวงการทันตกรรมนำเข้าเครื่องมือแพทย์ และในจากวันนั้นนะคะ เราก็เรียนรู้ต่อไปอีก เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะเติบโต เราต้อง go to the basic ตลอดนะคะ เราก้าวเข้ามาสู่ Cost Warrior ในวันนั้นทำเราทำให้เราตัดสินใจก้าวขึ้นมานำวิทยากรจากต่างประเทศ เข้ามาสอนและอบรมให้กับคุณหมอฟันในประเทศไทยนะคะ การตัดสินใจต่างๆ ถ้าเราไม่มีโค้ชที่ดี เราไม่มีอาจารย์ผู้สอนที่ให้ความเมตตา ฝึกฝนและปฏิบัติ เราจะไม่ก้าวเข้ามาสู่เป็น Ceo ของ Infinity Dental Academy ในวันนี้ วันนี้วันมั่นใจนะคะว่าถ้าทุกคนได้ก้าวเข้ามาสู่ WINTORY Training Center แห่งนี้ คุณจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปเหมือนอย่างดิฉัน ที่ดิฉันมีความมั่นใจ และไม่เคยเรียนที่ไหนเลยนอกจาก WINTORY Training Center เท่านั้น ขอบคุณค่ะ